สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆก็กลับมาอยู่กับช่องเน้นๆนะคะ วันนี้นะคะเน้นจะมาทำคลิป 5 ข้อควรรู้ก่อนมาที่ Melbourne นะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเน้นจะพาทุกคนไปดูกันที่ข้อแรกเลยสำหรับเน้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเดินทางค่ะทุกคน ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่ามาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือการเดินทางใน Melbourne เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากๆๆๆๆเลยนะคะ ก็เขาเนี่ยจะมีทั้งแทรมฟรีนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถใช้งานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ถ้าเดินทางอยู่ในเขต CBD นะคะ แล้วก็จะมีรถ train นะคะ ไม่ใช่รถ train ก็จะมี train นะคะ แล้วก็จะมีบัสเนาะ แล้วก็มีสกูตเตอร์ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ มันสามารถที่จะเดินได้นะคะ เพื่อนๆ ก็คือในแต่ละจุดที่เราจะไปนะคะ มันไม่ได้ไกลจากกันมากนะคะ เพราะว่าผังเมืองเขาเนี่ยออกแบบมาก็คือแบบเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมอะทุกคนใช้ชีวิตอยู่ใน CBD ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเดินไปได้โดยที่แบบไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ เอาจริงๆมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะว่ามันเหมือนเดินขึ้นเขาอยู่ตลอดเวลาขึ้นเนินอะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ข้อแรกก็ผ่านไปนะคะ เรื่องการเดินทางเนาะ เรื่องการเดินทางเนี่ยทำไมเน้นถึงเอาขึ้นมาเป็นข้อแรกนะคะ เพราะว่าการเดินทางกับเรื่องที่2ที่เน้นจะพูดถึงนะคะ ก็คือมันเชื่อมโยงกันเนาะ ข้อที่2เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของที่พักนะคะ การเลือกที่พักนะคะว่าเราจะเลือกอยู่ในเมืองดีหรือว่าจะเลือกอยู่นอกเมืองดีนะคะ คือถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะอยู่ในเมืองเนี่ย อย่างที่เน้นบอกเนาะ การเดินทางมันก็จะสะดวกนะคะ เพื่อนๆจะไปไหนทำอะไร ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยก็คือมันฟรีหมดเลยอะ เพื่อนๆใช้แทรมได้เลย คือมันประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางไปได้นะคะ แต่ราคาที่พักนะคะที่อยู่นอกเมืองเนี่ยปกติมันจะถูกกว่าที่พักที่อยู่ในเมืองนะคะ เพื่อนๆก็คือมันจะถูกกว่ากันเยอะเลยอะบางทีแบบหลักร้อยหลักอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย แล้วก็อีกข้อนึงนะคะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางจากที่พักเข้ามาในเมืองนะคะ ว่าใช้เวลาการเดินทางเท่าไหร่ ถามว่าทำไมนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าราคาที่พักถูกกว่า แต่เพื่อนๆน่ะจะต้องบวกในเรื่องของค่าเดินทางเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือค่าเดินทางปกติถ้าเพื่อนๆเดินทางเข้ามาเรียนภาษาเนี่ย อย่างน้อยเพื่อนๆก็ต้องเดินทางเข้ามาแบบ3วันขึ้นไปอะ อย่างเน้นอย่างเงี้ยก็คือเรียน5วันนะคะ ก็คือแบบต้องเดินทางไปเรียน5วัน บางคนก็อาจจะเรียนแบบ4วันเนาะ จันทร์ถึงพฤหัสอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดินทางเข้ามาก็4วันแล้วอะ เพื่อนๆก็ต้องบวกค่าเดินทางว่าแบบเดินทางทุกวันเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ ครั้งหนึ่งที่จะแบบเข้ามาเรียนใช่ไหมคะ ต้องใช้เวลาการเดินทางแบบ30ถึงแบบ1ชั่วโมงอย่างเงี้ย เน้นมองว่าแบบมันเสียเวลาในการเดินทางนะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันเนาะ 2เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบมันลิงก์กันนะคะ มาต่อกันที่ข้อที่3นะคะ ก็คือคนไทยที่นี่นะคะ เยอะมาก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 อีกเช่นกันนะคะ ก็คือแบบโรงเรียนที่เน้นเรียนภาษาใช่ไหม ก็คือ ต้องบอกว่าเกือบครึ่งห้องอ่ะก็คือเป็นคนไทยไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบน้องๆอายุแบบ22 24อะไรอย่างเงี้ยมาเรียนภาษากัน ซึ่งแบบเราอายุ29แล้วอ่ะพอแบบมาอยู่กับเด็กๆอ่ะทุกคนมันก็สนุกดีนะคะ ก็เหมือนย้อนวัยไปนั่งเรียนไปนั่งแบบ เล่นๆซนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่อนุญาตให้เราใช้ภาษาไทยในห้องเรียนนะคะเพื่อนๆเนี่ยเน้นมองว่า ก็คงแล้วแต่ teacher แต่อย่างที่เน้นเจอตอนนี้เน้นเรียนกับ teacher 2คนใช่ไหมตอนแรกเน้นเรียนเช้า แล้วเน้นก็สวิชนะคะ มาเปลี่ยนมาเรียนตอนเย็นนะคะ ก็คือ จริงๆ teacher ตอนเช้าเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่แบบเคร่งเครียดมากเลยนะคะ ไม่ใช่เคร่งเครียดสิเหมือนแบบเคร่งครัดนะคะ ให้เราแบบใช้ภาษาอังกฤษในการคุยนะคะ ต่อให้พักเบรกนะคะ เขาก็จะพยายามให้เราพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไม่ให้เราใช้โทรศัพท์ระหว่างเรียนเลยนะคะ คือถ้าเราไม่รู้คำศัพท์อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือให้เราถามเขาอย่างเดียวเลยนะคะ เขาก็พูดเหมือนประมาณว่า ถ้าเธอไม่รู้อะไรให้ถามเขานะคะ เขาเต็มใจที่จะช่วยมากประมาณนี้ ส่วน teacher ที่เน้นเรียนด้วยตอนเย็นนะคะ เขาก็มีห้ามบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าแบบจะดุแบบดุไปเลยว่าแบบไม่ให้ใช้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ เราพูดได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเขารู้สึกว่ามันเยอะเกินไป เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าภาษาไทยหรือภาษาอื่นเนี่ยมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีการแบบ เตือนเตือนนิดนึงให้เราฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าคิดว่าเฮ้ยแบบรู้สึกผิดหวังว่าแบบมาเจอคนไทยเยอะแล้วฉันจะได้ฝึกภาษาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะ ว่าเราอะ พยายามที่จะใช้ภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหนนะคะ คือถ้าเพื่อนๆพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษกับไม่ว่าจะเพื่อนคนไทยหรือว่าเพื่อนคนต่างชาติเนาะก็คือยังไงเพื่อนๆก็ได้ฝึกอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบใช้ภาษาไทยในการพูดกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ที่ตัวเราไม่ต้องผิดหวังนะคะ ก็คือมายังไงก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษแน่นอน คือตอนแรกอะมีแอบเซ็งอันนี้ก็พูดเลย ตอนแรกมีแอบเซ็งนิดนึง แต่พอเหมือนแบบเรา ถ้าเราเข้าใจว่าแบบเราเน้นได้พูดมากกว่าปกตินะสำหรับเน้นอะมาอยู่นี่ก็คือเน้นได้พูดได้ใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าที่อยู่ไทยอยู่แล้วแหละเราก็รู้สึกโอเคแล้วอะไรเงี้ย มันก็ดีตรงที่แบบก็รู้สึกว่ามีคนไทยอยู่ก็ไม่เหงาดีนะ อะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ก็อยากจะฝากทุกคนก็ให้คิดในแง่ดีแล้วกันนะคะ มันแบบว่าคือเขาก็อยากมาเรียนเหมือนเราอะไม่อยากให้คิดแบบว่าแบบเอ้ยมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ คือได้ใช้แน่นอนทุกคน ถ้ายิ่งเพื่อนๆทำงานด้วยนะคะ ก็จะยิ่งได้ใช้ภาษา มาต่อกันที่ข้อที่ 4 นะคะ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่เน้นต้องบอกเลยว่ามันสำคัญเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นเรื่องของงานนะคะ เน้นจะบอกว่างานที่นี่นะคะ ไม่ใช่ว่าหายากนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่าย ๆนะคะ ทุกคนอ่ะงงอะสิว่าแบบเอ้ยตกลงจะหายากหรือว่าตกลงจะหาง่าย เอายังไงกันแน่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเน้นจะบอกว่างานที่นี่นะคะ มันไม่ได้หายากถ้าเรามีประสบการณ์ที่ตรงกับงานที่เราสมัครนะคะ เน้นบอกอย่างนี้เนาะค่ะถ้าเพื่อนๆได้ภาษาด้วยนะคะ มันก็จะยิ่งหางานง่ายนะคะ โอเค ถามว่าประสบการณ์กับภาษาสำคัญยังไงนะคะ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะเรามาอยู่นี่ยังไงภาษาอังกฤษเนี่ยมันต้องใช้ในการทำงานนะคะ โอเค ส่วนในเรื่องของประสบการณ์นะคะนิ้งก็จะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีประสบการณ์นะมันยากมากๆนะที่จะสมัครงาน เพราะว่าที่นี่การสมัครงานหรือว่ารีซูเม่ในการสมัครงานนะทุกคนเขาก็จะดูกันที่ในเรื่องของประสบการณ์เป็นหลักนะคะ ก็คือไม่มีการใส่รูปภาพไม่มีข้อมูลส่วนบุคคล ไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เพราะงั้นสิ่งที่เขามองเข้ามาแล้วจะเห็นเป็นอันดับแรกและที่เขาสนใจที่จะดูนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์ ถ้าเพื่อนๆสมัครงานเข้าไปก็ควรที่จะมี ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับงานที่เราสมัครนะคะ หรือว่าเราพอที่จะรู้เกี่ยวกับงานที่เราสมัครนะคะ เพื่อแบบมันจะได้ง่ายในการที่แบบจะลิงก์ไปเวลาที่เราจะสัมภาษณ์หรือเวลาที่เราจะทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะง่ายนะคะ ส่วนนะคะ คนที่ไม่มีประสบการณ์เหมือนเน้นนะคะ มันค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน มันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของการ walk in ไปสมัครงานนะคะ การ walk in ทำยังไงก็คือเพื่อนๆก็เดินเลยค่ะ บางร้านเนี่ยเขาจะติดประกาศเป็น ป้ายประกาศไว้เลยนะคะ ว่าเขารับสมัครคนทำงานนะคะ ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็แค่เดินเข้าไปขอยื่นรีซูเม่นะคะ หรือไม่ก็ เดินเข้าไปถามตามร้านก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นว่าเขาติดประกาศไว้ก็เดินไปถามเขาได้เลยนะคะ ว่าเขารับสมัครงานไหม อันนี้ก็คือเป็นวิธีการหางานเนาะ เปอร์เซ็นต์การได้เนี่ยเอาจริงๆมันก็จะมากกว่าในการที่เราส่งรีซูเม่ไปทางออนไลน์นะคะ ถามว่าทำไม เพราะว่าคือเน้นเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราอะมนุษย์แบบปกติอะคือถ้าการที่แบบเราได้เดินไปคุยได้พูดได้อะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเห็นท่าทีเห็นความตั้งใจเห็นความพยายามของคนที่มาสมัครงานมากกว่าการที่แบบเราแค่ส่งเรซูเม่อะทุกคนนึกออกปะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แชร์เพิ่มไว้นิดนึงแล้วกันเนาะ อีกข้อนึงที่เน้นอยากจะบอกก็คือเป็นในเรื่องของถ้าเพื่อนๆมีคนรู้จักหรือว่ามีเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นการช่วยให้เรามีโอกาสได้งานมากขึ้นนะคะ ถามว่าทำไมต้องบอกว่าบางร้านเนี่ยเขาไม่ได้จะมาแบบติดประกาศหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่แบบแนะนำกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันช่วยให้เราไปในจังหวะที่แบบเขาต้องการคนอะไรแบบนี้ได้นะคะ อย่างของเน้นเนี่ยร้านที่เน้นทำงานด้วยตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านเจ้าของเนี่ยเป็นคนฮ่องกงนะคะ เพื่อนๆเป็นคาเฟ่เนาะ ถามว่าเน้นรู้จักร้านนี้ได้ยังไง ต้องบอกเลยว่าไม่รู้จักนะคะ <laughs> ตอนแรกก็คือไม่รู้จักเลยว่าเอ้ยมีคาเฟ่ชื่อนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าร้านเนี้ยเพิ่งเปิดใหม่นะคะ แต่ที่เน้นได้ไปสมัครงานที่ร้านนี้ก็คือเป็นเพราะว่าเน้นรู้จักกับเพื่อนที่เป็นคนไต้หวันนะคะ ค่ะก่อนที่เน้นจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือเน้นไปอยู่โฮสเทลมาเดือนครึ่ง ก็ทำให้รู้จักกับเพื่อนคนไต้หวันนะคะ เขาก็เลยแนะนำนะคะ ให้เน้นลองไปที่ร้านนี้ เพราะว่าเราบอกเขาว่าเราอยากทำงานในคาเฟ่ ก็เลยเป็นจังหวะที่แบบโอเคโอเค เขาก็ให้ตอนแรกเขาจะให้เราเทคหา เจ้าของร้านเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเบอร์ติดต่ออยู่ แต่ว่าเน้นก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันขอไปดูก่อนละกันอะไรอย่างนี้นะคะ อีกวันหนึ่งหลังจากที่เลิกเรียนนะคะ เน้นก็เดินไปตาม map เลยค่ะ ทุกคนไปดูว่าร้านอยู่ตรงไหน ร้านเขาเป็นยังไง หน้าตายังไงนะคะ เราก็อยากจะรู้นะคะว่า คือร้านเพิ่งเปิดใหม่มันจะโอเคไหม แล้วคาเฟ่นี้เป็นแบบ gluten free อะไรเนี่ยมันคืออะไร เราไม่ได้มีความรู้นะคะ เราก็เลยลองไปดู คือนะวันนั้นต้องบอกว่าเน้นก็ปริ้นรีซูเม่เตรียมอะไรทุกอย่างไปแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนที่ไปถึงอะไปเดิน เดินวนอยู่หน้าร้านนะคะ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาไม่กล้าเข้าไปค่ะทุกคนไม่กล้าเข้าไปสมัครงาน แล้วก็คิดกับตัวเองนะคะ ว่าแบบเฮ้ยถ้าไม่เข้าไปวันนี้นี่คือแบบก็คือไม่ได้เลยนะคะ โอกาสก็คือเท่ากับศูนย์แต่ถ้าเน้นเดินเข้าไปเนี่ยมันก็ยังมีโอกาส 50-50 นะคะ ได้อาจจะได้คุยกับเขาอาจจะแบบว่าเขาไม่ต้องการหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเน้นไม่เดินเข้าไปเนี่ยก็คือโอกาสที่เน้นจะได้งานก็คือเท่ากับศูนย์นะคะ หลังจากที่คุยกับตัวเองได้เน้นก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปในร้านนะคะ พอเดินเข้าไปในร้านนะคะ ก็ ยังมีความกลัวอีกค่ะทุกคนเน้นก็ยังไม่ได้สมัครงานทันทีนะคะ เดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเน้นก็สั่งขนมเขาค่ะทุกคน เรานึกถึงตัวเองแล้วแบบเราตลกมาก เราเดินไปถึงเราก็คือสั่งขนม สั่งชาเขียวหนึ่งแก้ว หลังจากนั้นก็นั่งนั่งกินขนมนะแต่แบบในใจก็คือตุ้มตุ้มต่อมต่อมแหละ ไม่กล้าถามเขานะคะ ไม่กล้าสมัครงานทุกคน นั่นแหละประมาณนี้ จนสุดท้ายนะคะ ก็คือแบบนั่งไปเป็นชั่วโมงอะทุกคนจนแบบขนมก็หมดแล้ว ชาเขียวก็คือหมดแล้วนะคะ ก็แบบไม่มีทางเลือกแล้ว มีสองทางคือจะถามเขาหรือว่าจะกลับนะคะ ซึ่งเน้นก็ตัดสินใจนะคะ ว่าเน้นจะถามเขานะคะ ว่าแบบเขารับสมัครงานไหม ถ้าเขารับเนี่ยเราก็จะยื่นรีซูเม่นะคะ ส่วนถ้าเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะไปหางานอื่นต่อ เขาก็บอกเขารับอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรอะเหมือนเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่แบบว่าเขารับคนอยู่นะคะ ตอนที่เน้นไป ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ หลังจากนั้นก็นัดกันไป train ไปอะไรนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเน้นจะบอกว่าเน้นไม่มีประสบการณ์ทำงานที่คาเฟ่มาก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือไม่รู้การทำกาแฟไม่รู้อะไรเลย แต่ว่า คือเน้นน่ะเคยหัดทำเล่นๆน่ะก็คือลาเต้อาร์ตอันนี้ก็คือทำแบบชาเขียวเราชงกินเองใช่ไหม แล้วก็ทำลาเต้อาร์ตเนี่ยก็คือแบบชงเป็นแค่ลาเต้อย่างเดียวอะ อย่างอื่นก็คือทำไม่เป็น ตอนที่เขาให้เน้น train ใช่ไหม แล้วเราก็จะ steam นมนะคะทุกคน พอ steam นมเท่านั้นแหละ steam ปุ๊บนมกระจายเลยนะคะทุกคน ก็คือแบบแล้วเจ้าของร้านอ่ะก็ยืนมอง คือเขาให้เราลองทุกอย่างเลย ลองรับออเดอร์ ลองเสิร์ฟ มีลองทำกาแฟนะคะ อะไรอย่างนี้ ปกติก็คือเราจะทำหัวใจ ทำทิวลิปได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ แต่วันที่ทำก็คือ ไม่ได้นะคะ ตอน train นะคะ ก็คือทำไม่ได้ จนสุดท้ายนะคะ ก็โอเค train ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเน้นไม่แน่ใจนะคะ น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงเองมั้งคะที่เขาให้เน้น train เนาะเน้นก็คิดว่าสงสัยคงไม่ได้งานแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่แบบว่า train เสร็จนะคะ แต่เขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาขอคุยกันก่อนนะคะ ก็คือเจ้าของร้านของเน้นนะคะ เขาเป็นคนฮ่องกงเป็นแฟนกันนะคะ 2 คน ผู้หญิงผู้ชายเนาะก็คือเขาก็บอกเดี๋ยวเขาขอคุยกันนิดนึงนะให้ยืนรอก่อนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไปคุยกัน เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาไปคุยกันยังไง <laughs> พอกลับมาเขาก็แบบว่า ฉันคุยกันแล้วนะ ฉันตัดสินใจว่าฉันจะรับเธอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ใช่ว่ารับนะ เขาบอกว่าเขาตัดสินใจว่าเขาจะให้โอกาส เขาพูดประมาณนี้นะคะ ว่าเขาตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวเขาจะให้โอกาสเธอได้ ฉันจะให้โอกาสเธอได้ลองทำนะคะ เพราะว่าฉันน่ะเห็นในความตั้งใจของเธอ แล้วก็เห็นในความที่เธออยากจะช่วย เหมือนแบบอยากจะช่วยหยิบจับช่วยทำนั่นทำนี่นะคะ ตอนที่เรา train ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเน้นก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่เพื่อนๆควรจะทำเวลาที่เพื่อนๆไป train งานนะคะ มันจะช่วยให้เขาเห็นถึงความตั้งใจของเรานะคะ ว่าเราอยากช่วยอยากทำงานนี้จริงๆอะไรแบบนี้นะคะ เรามีความที่อยากจะได้งานนี้นะคะ อยากจะทำงานนี้นะคะ เพื่อนๆต้องแสดงให้เขาเห็น เพราะว่าบางทีเราไป train บางคนอาจจะใช้เวลา train แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมง อันนี้ก็คือมันแล้วแต่นะคะ สิ่งที่เขาจะเห็นจากเราใน 1-2 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เขามองเห็นว่าถ้าเขารับเรามาแล้วเราจะทำอะไรให้เขาเราจะช่วยเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เน้นอยากจะฝากบอกเพื่อนๆน้องๆทุกคนแล้วกันที่กำลังหางานอยู่เนาะเพราะว่ามันก็คือเป็นเหมือนโอกาสในการที่ เหมือนมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้เห็นว่า เราจะทำอะไรให้เขาได้บ้างนะคะ เพราะงั้นก็อยากให้ตอนที่เรา train งานเนี่ยให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ แบบพยายามให้เราแบบดูแบบกระตือรือร้นดูแบบขยันอยากช่วยอยากทำนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นจุดที่มันทำให้เราได้งานได้จริงๆอ่ะพูดต่อแล้วกันเนาะ คือพูดเรื่องนี้ก็คือยาวมากเลยนะโอเคมาสรุปก็คือนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกเนาะถ้าเพื่อนๆมีคนรู้จักมันก็จะช่วยทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับงานที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นประกาศหรืออะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะคะตอนทำงานเนี่ยยังไงเราต้องใช้ภาษาในการ พูดคุยทั้งกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทั้งกับลูกค้านะคะเพราะงั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราควรที่จะสื่อสารแล้วก็เข้าใจนะคะในสิ่งที่เพื่อนร่วมงานเราบอกหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะคะเราควรที่จะทำได้ทุกวันนี้เราการสื่อสารกับเพื่อนในที่ทำงานอ่ะมันก็ยังมีความผิดพลาดแต่ซึ่งเน้นจะบอกว่าทุกคนเชื่อไหมว่ามันสามารถพัฒนาได้อย่างวันแรกอ่ะคือเน้นแทบจะไม่รู้เรื่องฟังแทบจะไม่ได้เลยอ่ะคือเราไม่คุ้นชินกับสำเนียงเขาด้วยนะคะแต่คือมันโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบมันไม่ได้ฟังยากขนาดที่แบบโอ้โหพูดไวหรืออะไรเงี้ยเราสามารถที่จะบอกให้เขาพูดช้าลงได้แต่บางช่วงเวลา ที่มันเร่งรีบอะค่ะทุกคนบางทีเราไม่เข้าใจแล้วบางทีเราแค่อยากจะทวนซ้ำหรืออะไรเงี้ยเพื่อความมั่นใจของเราอะแต่คือบางทีมันทำให้เขาช้าลงนะคะ คือทำงานในคาเฟ่เนี่ยมันต้อง มีความแบบ เร็วนิดนึงอะทุกคนมีแบบ speed ในการทำงานนิดนึงนะคะ แต่คือเน้นถามเจ้าของร้านเขาแล้วว่าคือภาษาอังกฤษฉันไม่ได้เธอโอเคใช่ไหม ซึ่งเจ้าของร้านนะคะเขาน่ารักมากเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรก็นี่ไงมันเป็นโอกาสที่เธอจะได้ฝึกภาษาอังกฤษนะคะพอเขาพูดมาอย่างเงี้ยเรายิ่งมีความแบบเฮ้ยเราอยากทำงานที่นี่จังเพราะว่าเจ้าของร้านนะคะมีแบบ ความคิดแบบที่แบบดีแล้วก็แบบน่ารักให้โอกาสเราอะไรอย่างงี้นะคะ ตอนที่เน้นตัดสินใจทำงานนี้นะคะ ก็ไม่ได้คิดเยอะเลย เพราะว่ามันเป็น งานแรกที่เขารับเรานะคะ แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราทำงานที่นี่อย่างน้อย เราก็มีประสบการณ์นะคะ ที่จะมาเขียนลงในเรซูเม่นะคะ นินก็เลยทำที่นี่เลยแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นนะคะ นินก็ไม่ได้หยุดที่จะหางานนะคะ นินก็ยังหางานเพิ่ม ซึ่งถามว่ามันยากไหม มันก็ยากอยู่นะคะ เพราะว่าประสบการณ์เพียงแค่แบบเดือน2เดือนอะมันยังไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ มันต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมประสบการณ์นะคะเพื่อนๆ เน้นสมัครงานอีกงานนึงเป็นงานคลีนก็ไม่ต้องใช้ประสบการณ์อะไรเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบมาแล้วยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร งานคลีนนะคะ เป็นงานที่ขาดแคลนคนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ สมัครได้เลย มีเปอร์เซ็นต์ได้สูงสูงมากๆนะคะ โอเค เหนื่อยมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของข้อที่4นะคะ ก็เป็นเรื่องของการหางาน แล้วก็เรื่องของแบบอยากจะบอกเล่าทุกคนถึงประสบการณ์ที่แบบว่าเน้นสมัครงานที่นี่นะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ มาถึงกันที่ข้อ5นะคะ เพื่อนๆ ข้อที่5เนี่ยก็คือเน้นอยากจะบอกว่าสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ของการที่ทุกคนจะมาเรียนหรือมาทำงานหรือจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ที่ต่างประเทศนะคะ มาในประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทย มาในประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษ เราก็ควรจะเตรียมภาษาอังกฤษของเรามาในระดับที่เราพอที่จะฟังเข้าใจ เราพอที่จะสื่อสารว่าเราต้องการอะไร เราอยากจะทำอะไร ให้มันพอได้บ้างนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ ก็คือเราควรที่จะเตรียมภาษาอังกฤษของเรามานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าต้องเตรียมจนแบบโห perfect เลยนะเราค่อยมามันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น เพราะว่าเราจะมาฝึกภาษาที่นี่ใช่ไหมต้องการจะสื่ออะไรให้มันพอเข้าใจเป็นคำเป็นคำศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนมีวิธีในการเตรียมตัวแตกต่างกันเนาะอาจจะแบบทุกคนอาจจะจำคำศัพท์มาก็ได้ พอถึงเวลาเราพูดเป็นคำๆไม่ต้องเป็นประโยคแต่งประโยคไม่เป็นเขาก็จะพยายามทำความเข้าใจเรานะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะขอให้เขาพูดช้าลงได้นะคะ นอกจากเตรียมภาษาอังกฤษมาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ควรที่จะ เตรียมสุขภาพตัวเองมาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เพื่อนๆมาอยู่ที่นี่นะคะ สภาพอากาศที่ Melbourne นะคะ มันค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะ 1 วันก็คือมี 4 ฤดูไปเลยนะคะ ตอนเช้าก็คือหนาว สักพักฝนตก ลมแรง แดดออกนะคะ อากาศก็คือจะงงๆนะคะทุกคน ถ้าสุขภาพเราแข็งแรงนะคะ เราก็จะมีแรงในการที่จะแบบทำงานได้มากขึ้นเนาะ ถ้าสำหรับคนที่แบบตั้งใจอยากมาทำงาน อยากมาเก็บเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เตรียมสุขภาพตัวเองมาให้พร้อมนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมเงินมาให้พออยู่นะคะ ในช่วงที่เรายังไม่ได้งานนะคะ ถามว่า เท่าไหร่ละถึงจะพอ มันตอบไม่ได้เนาะ ตรงเนี้ยคือมันก็แล้วแต่คนนะคะ ว่าคุณใช้จ่ายยังไงนะคะ ถ้า โอเค กลับมาแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้กล้องก็คือดับไปนะคะ โอเค ก็มาต่อกันอีกนิดเดียวนะคะ กำลังจะจบอยู่แล้วนะคะทุกคน โอเค มาต่อให้จบนะคะ ก็คืออย่างที่เน้นบอกเนาะ ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่เน้นมองว่ามันสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนาะ ก็คือทุกคนควรที่จะเตรียมตัวเองให้พร้อมในระดับหนึ่งนะคะ แต่แบบไม่ใช่ว่ารอจนแบบว่า ฉันจะรอจนเตรียมความพร้อมให้พร้อมก่อนนะคะ จะรอจนเตรียมให้ทุกอย่างมันพร้อมมันไม่มีอยู่จริงอะทุกคนก็คือทุกคนต้องเตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งที่แบบมาใช้ชีวิตอยู่ได้ รอให้พร้อมสุดๆแล้วฉันถึงจะค่อยมาทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ ถ้ารอพร้อมขนาดนั้นมันคงไม่มีวันพร้อมนะทุกคน อันนี้บอกเลยเนาะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ การเตรียม สุขภาพมาให้พร้อมก็คือมันจะได้ไม่มาเป็นอุปสรรคทีหลังเนาะ เวลาที่เราจะไปเรียนหรือเวลาที่เราจะไปทำงาน เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าโหสุขภาพไม่ดีเลย ไม่สบายปวดนั่นปวดนี่นะคะ ก็คือเตรียมมาให้พร้อมดีกว่า ออกกำลังกายเตรียมตัวเองนะคะ กินอาหารดีๆเนาะ แล้วก็อีกข้อนึงนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมภาษาอย่างที่เน้นบอกเนาะ ก็คือเรามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษในการพูดในการสื่อสาร ภาษาอังกฤษในการทำงานของที่นี่เน้นว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานที่มัน special มากๆอ่ะ มันไม่ได้มีศัพท์เฉพาะอะไรขนาดนั้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้เรียนรู้ศัพท์จากการทำงานด้วยซ้ำนะคะ เป็นศัพท์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เรียนรู้ประโยค อาจจะได้เรียนรู้วิธีการพูดจากตอนที่เราทำงานเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เตรียมมาให้พร้อมในระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ต้อง perfect นะคะทุกคน โอเค ส่วนต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของการเตรียมเงินนะคะ เตรียมเงินมาให้พอให้เราสามารถอยู่ได้ในช่วงที่เรายังไม่ได้งานนั่นเองเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเตรียมมาเผื่อไว้ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกกดดันนะคะ ในตอนที่เรากำลังหางานอยู่นะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยเงินจะหมดแล้ว เฮ้ยเงินไม่พอใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเงินไม่มีกินข้าว เงินไม่มีจ่ายค่าห้อง อันนี้มันคือโหดเกินอะทุกคน อยากให้ทุกคนเตรียมมาให้มันพร้อมดีกว่า เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นความกังวลในตอนที่แบบยังไม่ได้งานนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไป จะได้ไม่ต้องดูแบบเร่งรีบซะทุกอย่างอะไรเงี้ย ให้เวลากับตัวเองได้นะคะ โอเค ก็ยังคงเน้นก็คือให้เวลาตัวเองนะคะ ก็คือ 3 เดือนนะคะ เพื่อนๆเตรียมเงินมาให้พออยู่เลย 3 เดือนนะคะ 3 เดือนโดยที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเน้นน่ะคิดว่าเฮ้ยภายใน 3 เดือนน่ะต้องหางานได้แล้วแหละ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่เน้นน่าจะปรับตัวได้แล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือเน้นเผื่อไว้นะ เน้นได้งานตั้งแต่ช่วง อาทิตย์แรกที่เปิดเรียนอะทุกคนก็คือเน้นมาก่อนที่จะเปิดเรียน1อาทิตย์ใช่ไหมคะคือมาถึงวันจันทร์ที่21วันจันทร์ที่28ก็คือเปิดเรียนนั่นแหละ แล้วก็อาทิตย์นั้นอะเน้นหางานทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ส่งเรซูเม่ทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็เดินไปสมัครงานอย่างที่เน้นบอกที่ร้านของเน้นเนาะก็เน้นไปวันพุธนะคะ วันพุธเนี่ย ไปถึงวันพุธ วันศุกร์เจ้าของร้านติดต่อมา วันเสาร์ให้ไป train งานนะคะ แล้วก็วันจันทร์ก็ได้เริ่มงานแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณแบบ อาทิตย์เดียวอะทุกคนได้งาน แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่บอกว่าทุกคนอาจจะเหมือนเน้นไงว่าจะได้งานในอาทิตย์แรกใช่ไหมบางคนอาจจะใช้ระยะเวลากว่าจะเจองานที่ชอบงานที่ถูกใจนะคะ มันก็ให้เวลากับตัวเองแล้วกันเน้นบอกอย่างนี้ดีกว่าให้ทุกคนเตรียมมาในระดับที่มันพอที่จะอยู่ได้แบบสบายใจนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไปเนาะแล้วก็งานที่นี่นะคะ มันเป็นงานที่เราอะต้องใช้แรงคือจะเรียกว่าแรงงานไหมมันก็คือเป็นแรงงานอะเนาะเราใช้แรงในการทำงาน เราต้องมีการยืนมีการแบบ ยกของอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบแต่มันไม่ได้ถึงขั้นแบกหามอะทุกคนมันไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหต้องแบกต้องหามต้องแบบ มันไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ควรที่จะเตรียมสุขภาพตัวเองมาในระดับหนึ่งเนาะจะได้แต่อย่างเน้นเนี่ยก็คือเอาจริงๆเน้นก็ไม่ได้เตรียมตัวเองมาดีมากนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนาะก็ปวดหลังมากทุกคนแล้วก็ปวดขานะคะ ปวดสุดๆอะช่วงอาทิตย์แรกอะอยากจะบอกว่าเน้นร้องไห้เลยนะทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนนะคะ แต่ว่ามันเนี่ยแต่ทุกคนดูดิคือเน้นอะยังแบบทำได้อยู่รอดแล้วก็มานั่งเล่าให้ทุกคนฟังได้นะคะ เพราะงั้นเน้นเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูคลิปเนี้ยแล้วก็นำสิ่งที่เน้นบอกอะไปแบบเตรียมตัวในแบบของตัวเองอะเน้นเชื่อว่าตอนที่ทุกคนมาถึงที่เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนอะใช้ชีวิตได้แบบง่ายขึ้นนะคะเน้นอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ ที่จะต้องเตรียมในช่วงแรกๆนะคะ ตอนที่แบบของเน้นนะคะ ก็คือจะมีในเรื่องของ1ก็คือเป็นเรื่องของค่าที่พักนะคะ ค่าของใช้ส่วนตัว ค่ากิน ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่าเดินทางหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะ ถ้าแบบช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่ได้งานก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งช้อปปิ้งเลยก็ได้นะคะ แบบให้เราได้งานให้เราแบบปรับตัวสักนิดนึงนะคะ แล้วค่อยไปช้อปปิ้งก็ได้เนาะ อันนี้ก็คืออยากจะเป็นไอเดียให้ทุกคนแล้วกันนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ นิ้นก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะ จะพูดไงดี ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังจะเดินทางมาที่ Melbourne นะคะ หรือว่าเดินทางมาถึงแล้วก็แล้วแต่นะคะ โอเค ในที่สุดก็จบแล้วนะคะ ทุกคน นิ้นก็จะบอกทุกคนประมาณนี้เนาะ คือเห็นมีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปที่มัน มีสาระมาให้ทุกคนดูนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย